ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ อี พี ที่ห้า นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปว่าการตั้งโปรแกรมด้วยคำพูดที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กเนี่ยค่ะ มีผลกระทบกับเรายังไงนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะเข้าสู่ปัจจัยที่สองนะคะ นั่นก็คือเรื่องของต้นแบบ คำว่าต้นแบบเนี่ยก็จะหมายถึงพ่อกับแม่หรือว่าผู้ปกครองของเราตั้งแต่เด็กนะคะ ว่าในตอนนั้นเขาให้เราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินอย่างไรนะคะ หรือว่าการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยที่มีผลกระทบกับเรื่องการเงินในตอนนั้นที่เรายังเป็นเด็กเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยว อี พี นี้เราก็จะมาเรียนรู้กันว่า ความเชื่อต่างๆที่เราได้รับมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมันมีผลกระทบให้ชีวิตเราย่ำอยู่กับที่หรือเปล่านะคะ อีกหนึ่งปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตั้งโปรแกรมความคิด ในหัวของเราก็คือต้นแบบ พ่อแม่หรือผู้ปกครองของคุณบริหารเงินอย่างไรเมื่อคุณยังเป็นเด็ก คนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่บริหารการเงินได้ดีหรือแย่ พวกเขาเป็นจอมจับจ่ายหรือเป็นจอมประหยัด เป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดหรือไม่รู้เรื่องการลงทุนเลย เป็นพวกชอบลองของใหม่ หรือเป็นพวกหัวเก่า บ้านคุณมีเงินใช้ไม่ขาดมือ หรือมีบ้างไม่มีบ้าง พวกเขาหาเงินได้อย่างง่ายดาย หรือกว่าจะหาได้เลือดตาแทบกระเด็น เงินเป็นที่มาของความสุขในบ้าน หรือเป็นสาเหตุของการทะเลาะเบาะแว้งอันขมขื่น ข้อมูลเหล่านี้สำคัญตรงไหน คุณคงเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า ลิงเห็นอะไรลิงก็ทำอย่างนั้น อันที่จริง มนุษย์เราก็ไม่ต่าง ขณะที่เราเป็นเด็ก เราเรียนรู้แทบทุกอย่างด้วยการเลียนแบบ อันนี้จริงนะคะ อ่า ถ้าเป็นเด็กเนี่ยสำคัญมากๆเลย เวลาที่เขาเห็นเราทำอะไร เขาก็จะมักจะทำตาม เพราะว่าเขายังไม่มีการวิเคราะห์ได้ว่าสิ่งนั้นดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ แพรเคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับแบบเป็นเด็กน้อยนี่แหละ แล้วเราก็เหมือน เหมือน เอ่อ มีน้านะคะ มีน้าคนหนึ่งที่ชอบเล่นของเล่นด้วยกันณตอนนั้นนะคะ เราก็พูดออกมาเหมือนประมาณว่า ถ้าพ่อจะมีเมียน้อย พ่อเอาน้าเป็นเมียน้อยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> เราก็ไม่เข้าใจค่ะว่าเมียน้อยนี่คืออะไรนะคะ แต่ว่าเรารู้แค่ว่าณตอนนั้นเรามีเพื่อนเล่น อ่า มันเป็นประสบการณ์ตั้งแต่เด็กนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ย เราซึมซับอะไรตรงนั้นก็สำคัญเป็นอย่างมากจริงๆ ในวันนี้ที่เราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ เราก็ได้แค่แบบเผยแผ่ตรงนี้ แล้วก็เอาประสบการณ์ที่เราเคยเจอนะคะ มาบอกมาเล่าต่อ เพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นที่ได้เข้ามาฟังนะคะ เริ่มที่จะใช้สิ่งพวกนี้ในการเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานต่อไปนะคะ เพราะว่าเด็กเขาก็เรียนรู้แทบทุกอย่างจากเรานั่นเองค่ะ คนเราส่วนใหญ่อาจไม่อยากยอมรับ แต่สุภาษิตโบราณที่ว่า ลูกไม้ย่อมหล่นไม่ไกลต้น ก็เป็นเรื่องจริงทีเดียว นี่ทำให้ผมนึกถึงเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เล็มขอบแฮมออก ทุกครั้งที่จะทำอาหาร สามีของเธอจึงถามด้วยความประหลาดใจว่า ทำไมเธอถึงเล็มขอบแฮมทิ้ง เธอตอบว่า ก็แม่ฉันทำอย่างนี้นะสิ และบังเอิญว่าแม่ของเธอมาร่วมมื้อเย็นด้วยในคืนนั้น พวกเขาจึงถามท่านว่า ทำไมท่านจึงเล็มขอบแฮมทิ้ง แม่ตอบว่า ก็แม่ของแม่ทำอย่างนี้นะสิ แม่ของแม่ก็คือคุณยายใช่ไหมคะ ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจโทรไปถามคุณยายถึงสาเหตุที่เล็มขอบแฮมทิ้ง คำตอบของท่านนะหรือ ก็เพราะ กระทะของยายเล็กไปนะสิ ประเด็นก็คือ โดยทั่วไปแล้ว เรามักจะคิดเห็นในเรื่องเงินเหมือนกับผู้ปกครองของเราคนใดคนหนึ่ง หรือทั้งสองคนผสมกัน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ พ่อผมประกอบอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ในแต่ละโครงการ เขาสร้างบ้านตั้งแต่สิบกว่าหลังไปจนถึงร้อยหลัง ซึ่งแต่ละโครงการต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมหาศาล พ่อผมจึงต้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่มีไปจำนองและกู้เงินก้อนใหญ่จากธนาคาร บ้านที่เราซุกหัวนอน จึงติดจำนองอยู่กับธนาคารจนกว่าจะขายบ้านได้ และมีเงินเข้ามา ผลก็คือในตอนเริ่มโครงการใหม่แต่ละครั้ง เราจะไม่มีเงินเลย แถมยังเป็นหนี้ท่วมหัวอีกด้วย คุณคงพอนึกออกว่าพ่อผมจะอารมณ์ไม่ดี และไม่ค่อยใจกว้างนักในช่วงเวลาแบบนี้ ถ้าผมขอให้พ่อซื้ออะไรให้ แม้ว่าสิ่งนั้นจะมีราคาแค่เพนนี่เดียวก็ตาม คำตอบที่เป็นมาตรฐานของพ่อก็คือ แกเห็นฉันทำด้วยเงินหรือยังไง แล้วก็จะบ้าไปแล้วเหรอ แน่ละ ผมไม่ได้เงินสักเพนนี่เดียว สิ่งที่ได้กลับมาแทนคือการจ้องหน้าแบบ อย่าคิดจะขออีกเชียวนะ ผมแน่ใจว่าคุณต้องเคยเจอมาบ้างเหมือนกัน เหตุการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง ปี จนกว่าจะขายบ้านได้หมด แล้วเราก็มีเงินก้อนโต ทันใดนั้นเองพ่อผมก็จะเปลี่ยนเป็นคนละคน เขาจะมีความสุข ใจดีและใจกว้างราวกับมหาสมุทร เขาจะเดินเข้ามาและถามผมว่า อยากได้เงินใช้ไหม ให้ตายเถอะ ผมรู้สึกอยากจะจ้องหน้าเขาด้วยความข้องใจจริงๆ แต่ผมก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นหรอก ผมจึงพูดว่า แน่นอนครับพ่อ ขอบคุณครับ แล้วรีบกรอกตาไปทางอื่น ชีวิตเป็นไปด้วยดีจนกระทั่งวันที่น่าสยดสยองกลับมาเยือนอีกครั้ง เมื่อพ่อกลับมาถึงบ้านและประกาศว่า พ่อเจอที่ดินที่มีทำเลเยี่ยมมาก เราจะสร้างบ้านกันอีก ผมจำได้แม่นที่พูดออกไปว่า เยี่ยมเลยพ่อ โชคดีนะครับ แต่หัวใจกลับหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม ผมรู้ดีว่าเรากำลังจะกลับมาลำบากกันอีกครั้ง รูปแบบการดำเนินชีวิตแบบนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ผมเริ่มจำความได้ น่าจะเป็นตอนประมาณหกขวบ แล้วดำเนินไปอย่างต่อเนื่องจนผมอายุ ยี่สิบ ซึ่งเป็นเวลาที่ผมย้ายออกจากบ้านไปทำมาหากินเอง ตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ผมเรียนจบแล้วไปประกอบอาชีพ เดาถูกแล้วครับ รับเหมาก่อสร้างนั่นเอง จากนั้นผมก็เปลี่ยนไปทำธุรกิจที่ทำเป็นโครงการอีกหลายอย่าง แต่ด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบ ทุกครั้งที่ผมทำเงินได้มากหน่อย ผมก็จะถังแตกในเวลาหลังจากนั้นไม่นาน แล้วผมก็เปลี่ยนไปทำธุรกิจใหม่และรู้ตัวว่าตัวเองประสบความสำเร็จอย่างสูงอีกครั้ง แล้วก็ตกต่ำไปอีกหนึ่งปีให้หลัง รูปแบบชีวิตที่ขึ้นขึ้นลงลง ดำเนินไปเกือบสิบปี จนในที่สุดผมก็เริ่มมองเห็นว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ประเภทธุรกิจที่ผมเลือก หุ้นส่วน ลูกจ้าง สภาพเศรษฐกิจ หรือการตัดสินใจของผมที่จะวางมือ และพักผ่อนเสียบ้างในยามที่ธุรกิจเริ่มเข้าที่เข้าทาง ในที่สุดผมก็มองเห็นว่าบางทีผมอาจกำลังใช้ชีวิตตามรูปแบบรายได้ขึ้นขึ้นลงลงของพ่อโดยที่ไม่รู้ตัว ผมพูดได้แค่ว่าสิ่งที่คุณกำลังได้เรียนรู้ในหนังสือเล่มนี้ ได้ช่วยตั้งโปรแกรมความคิดให้ผมใหม่ จนสามารถหลุดออกจากรูปแบบขึ้นขึ้นลงลง มามีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เหมือนอย่างทุกวันนี้ แน่นอนว่าแรงกระตุ้นให้เปลี่ยนไปทำงานอย่างอื่นก็ยังคงมีอยู่ แต่ตอนนี้ผมมีแฟ้มข้อมูลอีกอย่างหนึ่งที่คอยจับความรู้สึกเช่น ขอบใจนะที่ออกความเห็น กลับไปทำหน้าที่ของตัวเองได้แล้ว อีกตัวอย่างมาจากการสัมมนาครั้งหนึ่งของผมในออร์แลนโด รัฐฟลอริดา ซึ่งก็เป็นทุกครั้งที่ผู้เข้าร่วมสัมมนาพากันมามุงที่เวทีเพื่อขอลายเซ็น กล่าวทักทาย ขอบคุณ หรืออะไรก็ตามแต่ ผมจะไม่มีวันลืมสุภาพบุรุษวัยชราคนหนึ่ง พอเขาเข้ามาหาผมพร้อมสะอื้นไห้ เขาแทบหายใจหายคอไม่ทันและเอาแต่เช็ดน้ำตากับแขนเสื้อ ผมถามเขาว่าเป็นอะไร เขาตอบว่า ผมอายุหกสิบสามแล้ว ผมอ่านหนังสือและเข้าร่วมสัมมนามามากมาย ผมเคยพบผู้บรรยายทุกคนและทำทุกอย่างตามที่พวกเขาสอน ผมลองซื้อหุ้น ซื้ออสังหาริมทรัพย์ และทำธุรกิจมาแล้วหลายสิบอย่าง ผมกลับไปเรียนมหาลัยจนได้ เอ็ม บี เอ ผมมีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด ฐานะของผมก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย ผมมักเริ่มต้นด้วยดีเสมอ แต่ก็จบลงแบบมือเปล่า ผมไม่เคยรู้ว่าเป็นเพราะอะไรตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมคิดว่าผมคงเป็นแค่ตาแก่โง่ๆเท่านั้น จนกระทั่งวันนี้ ในที่สุดหลังจากฟังบรรยายของคุณและทำตามขั้นตอนเหล่านั้น ผมก็รู้ว่าทุกอย่างดูสมเหตุสมผลไปหมด ผมไม่มีอะไรผิดปกติหรอก ผมแค่มีแผนผังการเงินที่ถอดแบบมาจากพ่อผมเท่านั้นแหละ นั่นคืออุปสรรคของผม พ่อผมผ่านช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำจนถึงขีดสุด ทุกวันท่านจะพยายามออกไปหางานทำ และไม่ก็หาของมาขาย แต่ก็กลับบ้านมามือเปล่าทุกครั้งไป ผมน่าจะเข้าใจเรื่องต้นแบบและแผนผังการเงินตั้งแต่เมื่อ สี่สิบ ปีก่อน อุตส่าห์เรียนและเก็บเกี่ยวความรู้มากมายขนาดนี้มาโดยตลอด เสียเวลาเปล่าจริงๆ เขาเริ่มสะอื้นดังขึ้น ผมตอบว่าไม่มีความรู้ใดเป็นเรื่องเสียเวลาหรอก มันแค่นอนรออยู่ในกล่องความคิดของคุณ รอโอกาสที่จะแสดงตัวออกมา ตอนนี้คุณได้ร่างแผนผังความสำเร็จแล้ว ทุกๆอย่างที่คุณเรียนรู้มา ย่อมนำมาใช้ได้ และคุณก็จะทะยานสู่ความสำเร็จ สำหรับพวกเราเกือบทุกคนเมื่อเราได้ฟังเรื่องจริง เราก็จะรู้ได้เองว่ามันเป็นเรื่องจริง เขาเริ่มมีสีหน้าดีขึ้นและสูดลมหายใจลึกๆได้อีกครั้ง จากนั้นรอยยิ้มกว้างก็ปรากฏบนใบหน้า เขากอดผมแน่นแล้วพูดว่า ขอบคุณ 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 ครั้งสุดท้ายที่ผมได้ยินข่าวจากเขา ทุกอย่างกำลังพุ่งทะยานขึ้นไปเหมือนจรวด เขาสามารถทำเงินได้ในช่วงเวลา สิบแปด เดือนที่ผ่านมา มากกว่าจำนวนที่เขาทำได้ในรอบ สิบแปด ปีที่ผ่านมารวมกันเสียอีก ยอดไปเลย ย้ำอีกครั้งก็แล้วกัน คุณสามารถหาความรู้และทักษะอย่างอื่นที่มีอยู่ในโลกนี้ใส่ตัวได้ แต่ถ้าแผนผังของคุณไม่ได้ถูกกำหนดไว้เพื่อความสำเร็จ คุณก็จะหนีไม่พ้นหายนะทางการเงินในที่สุด ผู้เข้าร่วมสัมมนาหลายคน มีพ่อแม่ที่ผ่านประสบการณ์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หรือมีชีวิตอยู่ในยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำ พวกเขามักประหลาดใจอย่างมาก เมื่อได้รู้ว่าประสบการณ์ของพ่อ ส่งผลกระทบต่อความเชื่อและพฤติกรรมของพวกเขามากเพียงใด บางคนก็มือเติบสุดๆ เพราะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ใช้เงินหรือเปล่า คุณจึงควรสนุกกับการใช้เงินอย่างเต็มที่ตอนที่คุณยังมีโอกาสอยู่ ขณะที่บางคนก็ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง พวกเขาเก็บเงินไว้เฉยๆ และสะสมไว้ในยากลำบาก หรือใช้ในยามตกอับ ข้อคิดเตือนใจ การเก็บเงินไว้ในยามตกอับ อาจฟังดูเป็นความคิดที่เข้าท่า แต่มันอาจก่อให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมา มีกฎอยู่ข้อหนึ่งที่ว่า ถึงพลังแห่งความตั้งใจ ถ้าคุณตั้งใจจะเก็บเงินไว้ใช้ในยามตกอับ สิ่งที่จะตามมาอย่างแน่นอนคืออะไร คุณก็จะตกอับนะสิ หยุดทำอย่างนั้นซะ แทนที่จะเก็บเงินไว้ใช้ในยามตกอับ ให้คิดเสียว่าคุณเก็บไว้ใช้ในวันเวลาแห่งความสุข หรือวันที่คุณจะมีอิสรภาพทางการเงิน และตามกฎที่ว่าด้วยพลังแห่งความตั้งใจ คุณก็จะได้รับสิ่งนั้น ก่อนหน้านี้เราพูดว่า วิธีคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินของพวกเราทุกคน มีแนวโน้มที่จะเหมือนกันกับพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่ง หรืออาจเป็นส่วนผสมของทั้งสองคน แต่มันก็ยังมีเหรียญอีกด้าน พวกเขาบางคนเติบโตขึ้นมาตรงกันข้ามกับพ่อแม่อย่างสิ้นเชิง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น คำว่าความโกรธและหัวรั้น ทำให้คุณนึกอะไรออกหรือเปล่า สรุปสั้นๆก็คือ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณโมโหพ่อแม่แค่ไหน โชคไม่ดีที่ตอนเป็นเด็กเล็กๆ เราไม่สามารถเดินไปบอกพ่อแม่ว่า แม่ฮะ พ่อฮะ นั่งลงสิ หนูอยากจะพูดอะไรบางอย่าง หนูไม่ชอบวิธีที่พ่อแม่จัดการเรื่องเงิน หรือใช้ชีวิตของพ่อของแม่เลยครับ เพราะฉะนั้นตอนหนูโตเป็นผู้ใหญ่หนูจะจัดการกับมันในแบบที่ต่างออกไป หนูหวังว่าพ่อแม่คงเข้าใจ ราตรีสวัสดิ์และฝันดีนะฮะ ไม่ไม่ไม่ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก ขณะที่เรารู้สึกเดือดดาล เรามักจะสติแตก และพูดในสิ่งที่ฟังดูคล้ายกับข้อความต่อไปนี้ หนูเกลียดพ่อ หนูจะไม่มีวันเป็นเหมือนพ่อ หนูโตขึ้น หนูจะต้องรวย แล้วซื้อทุกอย่างที่หนูอยากได้ ไม่ว่าพ่อจะพอใจหรือไม่ จากนั้นเราก็วิ่งไปที่ห้องนอนกระแทกประตูปิดดังโครม <laughs> เริ่มจะสนุกแล้วนะคะ <laughs> เหมือนเหมือนเราเอาจินตนาการเข้าไปอยู่ในเรื่องนั้นเลยค่ะทุกคน <laughs> แล้วจากนั้นเราก็เริ่มเขวี้ยงหมอนหรืออะไรก็ตามที่อยู่ใกล้มือเพื่อระบายความโมโห หลายคนที่มาจากครอบครัวที่ยากจน เติบโตขึ้นเป็นคนร่ำรวย หรืออย่างน้อยก็มีแรงขับที่จะรวย แต่ก็มักมีเรื่องให้ต้องสะดุดเล็กๆ หรืออาจเรียกว่าเป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวงก็ว่าได้ นั่นคือไม่ว่าพวกเขาจะร่ำรวยขึ้นมาหรือทำงานหนักในสายตัวแทบขาดจนประสบความสำเร็จ พวกเขาก็มักไม่มีความสุข ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะแรงขับในการหาเงินพวกเขาคือความโกรธและความไม่พอใจ ผลก็คือสมองพวกเขาเชื่อมโยงคำว่าเงินกับความโกรธเข้าด้วยกัน ยิ่งพวกเขามีเงินมากเท่าไหร่ หรืออยากมีเงินมากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะยิ่งรู้สึกโกรธมากขึ้นเท่านั้น ในที่สุดตัวตนลึกๆก็จะบอกว่า ฉันเบื่อกับการโมโหและเครียดแบบนี้เต็มทนแล้ว ฉันขออยู่อย่างสุขสงบและมีความสุขก็พอ ดังนั้นพวกเขาจึงใช้สมองส่วนเดียวกันหาทางออกจากสถานการณ์อันไม่น่าภิรมย์นี้ ซึ่งสมองของเขาก็ตอบกลับมาว่า ถ้านายอยากกำจัดความโกรธทิ้งไป นายก็ต้องกำจัดเงินทิ้งไปด้วย และพวกเขาก็ทำเช่นนั้นจริงๆ พวกเขาจึงกำจัดเงินทิ้งไปจากชีวิตโดยไม่รู้ตัว ทุกคนจำเรื่องของจิตใต้สำนึกได้ไหมคะ ที่แพรก็พูดถึงบ่อยๆในหลายๆคลิปนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของจิตใต้สำนึกเวลาที่เขาจดจำในสิ่งที่ เรามีมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ อย่างหนังสือเล่มนี้ก็กล่าวถึงเรื่องของสมองนะคะ อันนี้จะอธิบายง่ายๆเลยก็คือว่า คำว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยเราสามารถตีความได้หลายหลายคำมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วแต่ทุกคนจะใช้แบบไหนหรือว่าเข้าใจแบบไหนนะคะ แต่มันก็คือพลังมหัศจรรย์นั่นแหละค่ะ มีอาจจะเรียกได้ว่า เป็นเรื่องของสมอง จิตใต้สำนึก จิตแห่งความสร้างสรรค์ พระเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ที่เราต่างเรียกกัน แต่ว่าในที่นี้ก็การตั้งชื่อเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าในยุคนั้นๆนะคะ จะมีอะไรมีเหตุการณ์มา support อย่างยุคนี้ใช่ไหมมันมีวิทยาศาสตร์เข้ามา support แล้วนะคะ แต่ตอนนั้นคำว่าวิทยาศาสตร์เราก็ยังไม่รู้นะคะ เราก็ใช้คำพูดที่ว่าเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นพระเจ้านะคะ และคำว่าพระเจ้าเนี่ยทุกคนอย่าเพิ่งเชื่อมโยงไปถึงศาสนานะคะคำว่าพระเจ้าคือพระเจ้าก็คือตัวตนที่แท้จริงหรือพลังอันวิเศษที่อยู่ในตัวของเรานั่นแหละค่ะ ก็กล่าวได้ว่าเป็นเรื่องของสมองหรือว่าเป็นจิตใต้สำนึกที่มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกๆคนนะคะ ดังนั้นเมื่อเขาจะกำจัดความโกรธทิ้งนะคะ เขาก็ต้องกำจัดเงินทิ้งไปด้วยใช่ไหม อย่างที่เราอ่านไปหัวข้อที่ผ่านมานะคะ จากนั้นค่ะพวกเขาก็ใช้เงินเกินตัวตัดสินใจลงทุนผิดพลาดตัดสินใจหย่าร้างจนทำให้ฐานะทางการเงินต้องวายวอด หรือบ่อนทำลายความสำเร็จของตัวเองด้วยวิธีอื่นๆ แต่ไม่เป็นไรหรอกแค่ชีวิตมีความสุขมากขึ้นก็พอแล้วใช่ไหม ผิดถนัดเรื่องยิ่งแย่กว่าเก่า เพราะตอนนี้เขาไม่ได้โมโหเฉยๆ แต่ทั้งโมโหและถังแตกไปพร้อมๆกัน นั่นเป็นเพราะพวกเขากำจัดปัญหาผิดที่ พวกเขากำจัดเงินทิ้งแทนที่จะกำจัดความโกรธ กำจัดผลไม้แทนที่จะรักษารากไม้ ขณะเดียวกันปัญหาที่แท้จริงก็คือความโกรธที่พวกเขามีต่อพ่อแม่ ซึ่งถ้าไม่ได้รับการเยียวยาพวกเขาก็คงไม่มีวันพบความสุขเป็นแน่ ไม่ว่าเขาจะมีเงินมากแค่ไหน หรือไม่มีเงินเลยก็ตาม สาเหตุหรือแรงจูงใจในการหาเงิน หรือสร้างความสำเร็จเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าแรงจูงใจในการหาเงินหรือสร้างความสำเร็จมีรากฐานมาจากเรื่องร้ายๆ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ความกลัว ความโกรธ หรือความต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเอง เงินของคุณก็จะไม่มีวันนำความสุขมาให้ <laughs> ทำไมอ่านมาถึงตรงนี้มันรู้สึกว่ามันเข้ากับตัวเองในช่วงหนึ่งจังเลย <laughs> นะคะ มันจะเป็นเรื่องของแพรไม่ได้มีความโกรธหรือว่าความกลัวนะคะ แต่ว่าแพรจะมีเรื่องนี้แหละ ก็คือการพิสูจน์ตัวเองนะคะ เนื่องจากว่าในตอนที่แพรเป็นเด็กเนี่ย มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ที่มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งก็เป็นญาติของแพรนี่แหละ ตอนนี้แพรก็ไม่ได้รู้สึกโกรธนะคะ แต่ว่าณตอนนั้นที่แพรจำความได้ มันทำให้แพรเจ็บมากๆเลย ก็คือคำว่า จะเรียนจบไหมนะคะ <laughs> คือเราก็ ไม่ได้เกเรไม่ได้อะไรนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นตามสเต็ปของวัยรุ่นใช่ไหมในช่วงนั้น แต่คำคำนั้นน่ะมันเป็นคำที่ฝังใจไปเป็นอย่างมากเลย แล้วแพรก็เจ็บปวดนะคะ แล้วทุกๆครั้งที่แพรไปเรียนเนี่ย แพรก็มีความรู้สึกว่าแพรจะเอาชนะ เอาชนะ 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 แล้วปรากฏว่าการเรียนเราก็ดีนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าเราไม่มีความสบายใจอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับเราวิ่งตามอะไรสักอย่างอะทุกคน แพรก็เพิ่งมากำจัดสิ่งพวกนี้ไปนะคะ หลังจากที่แพรได้รู้จักกฎแรงดึงดูด ได้รู้จักกฎสัจธรรมนะคะ ว่าแท้จริงแล้วในสิ่งที่เราได้รับมาเนี่ย มันเป็นอะไรก็ตามที่มันเข้ามาในชีวิตของเราเฉยๆ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ แต่บังเอิญว่าตัวเราเนี่ยไปยึดติดกับเหตุการณ์นั้นๆ มันก็เลยทำให้เราเจ็บ ซึ่งบางครั้งคนที่พูดเนี่ยก็อาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำ เหมือนอย่างที่แพรเคยเล่าเรื่องพ่อไปใช่ไหม ว่าพ่อเคยตีแพรตั้งแต่เด็กนะคะ มันทำให้แพรจดจำมาถึงตอนอายุ สามสิบ กว่าปี แล้วเราฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเราเลยก็คือว่าผู้ชายเป็นเพศที่น่ากลัวนะคะ แต่สุดท้ายปั๊บมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด แล้วพอเราไปเล่าให้พ่อเราฟัง พ่อเราก็จำไม่ได้ละ ไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะคะ โอเคค่ะ สำหรับหลักการแห่งความมั่งคั่งนะคะ ถ้าแรงจูงใจในการหาเงินหรือสร้างความสำเร็จมีรากฐานมาจากเรื่องร้ายๆ ยกตัวอย่างเช่น ความกลัว ความโกรธ หรือความต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเอง เงินของคุณก็จะไม่มีวันนำความสุขมาให้ ทำไมล่ะ เพราะคุณไม่สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยเงิน ลองดูความกลัวเป็นตัวอย่าง ในการสัมมนาทุกครั้งผมจะถามผู้ฟังว่า มีใครคิดว่าความกลัวเป็นแรงจูงใจในการเสาะแสวงหาความสำเร็จบ้าง มีอยู่ไม่กี่คนที่ยกมือ ผมจึงเปลี่ยนคำถามเสียใหม่ว่า มีใครคิดว่าความมั่นคงปลอดภัยเป็นแรงจูงใจให้เสาะแสวงหาความสำเร็จบ้าง ทีนี้เกือบทุกคนยกมือ แต่ฟังให้ดีก่อน ความมั่นคงปลอดภัยกับความกลัว ต่างมีที่มาจากแหล่งเดียวกัน เราจะหาความมั่นคงได้ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าความไม่มั่นคงอยู่ตรงไหน ซึ่งความไม่มั่นคงก็มีที่มาจากความกลัวนั่นเอง ถ้าอย่างนั้นการมีเงินมากจะช่วยให้กำจัดความกลัวได้ใช่ไหม คุณคิดอย่างนั้นละสิ แต่คำตอบกลับไม่ใช่เช่นนั้น ทำไมล่ะ คุณอาจสงสัยนะคะ เพราะปัญหาไม่ได้อยู่ที่เงิน แต่อยู่ที่ความกลัวต่างหาก ที่แย่กว่านั้นคือความกลัวไม่เพียงแต่เป็นปัญหา แต่ยังเป็นนิสัยติดตัวอีกด้วย ดังนั้นการมีเงินมากขึ้น จึงเปลี่ยนได้แค่ชนิดของความกลัวในใจเรา ตอนเราถังแตก เรามักกลัวว่าจะเอาตัวไม่รอดหรือหาเงินได้ไม่พอกิน แต่พอเรามีเงินความกลัวของเราก็จะมักเปลี่ยนสภาพเป็น แล้วถ้าฉันสูญเสียสิ่งที่ฉันได้มาล่ะ หรือใครๆก็จ้องจะตะครุบสิ่งที่ฉันมี หรือฉันต้องโดนเก็บภาษีแน่ สรุปก็คือ ถ้าเราไม่รักษาที่ต้นตอของปัญหา หรือกำจัดความกลัวให้สิ้นซาก มีเงินล้นฟ้าก็ไม่อาจช่วยได้ แน่ล่ะ ถ้าเลือกได้ พวกเราเกือบทุกคนก็คงเลือกที่จะมีเงินอยู่แล้วสูญเสียมันไปทีหลัง มากกว่าที่จะไม่มีเงินอยู่เลย แต่ทั้งสองทางเลือกต่างก็ไม่ใช่วิธีใช้ชีวิตที่น่าอภิรมย์นัก เช่นเดียวกับผู้ที่มีความกลัวเป็นแรงขับ ผู้คนจำนวนมากมีแรงจูงใจที่จะมุ่งไปสู่ความสำเร็จ จากความต้องการที่จะพิสูจน์ว่าตนเองมีดีพอ เราจะพูดถึงรายละเอียดของปัญหานี้ในส่วนที่สองของหนังสือเล่มนี้นะคะ แต่ตอนนี้ขอเพียงแค่คุณมองเห็นว่าไม่ว่าคุณจะมีเงินมากแค่ไหนก็ไม่อาจทำให้คุณรู้สึกดีพอได้ แต่ก็เช่นเดียวกับความกลัวนั่นแหละ ความต้องการพิสูจน์ตนเองอยู่ตลอดเวลาจะกลายเป็นนิสัยติดตัวเรา คุณแทบไม่ได้สังเกตเห็นเลยด้วยซ้ำว่ามันกำลังควบคุมคุณอยู่ คุณเรียกตัวเองว่าเป็นคนทะเยอทะยาน หมั่นเพียร มุ่งมั่น ซึ่งลักษณะเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ดี แต่คำถามก็คือ ทำไมคุณถึงเป็นคนเช่นนั้น อะไรคือกลไกพื้นฐานที่ขับเคลื่อนลักษณะนิสัยเหล่านี้ สำหรับผู้ที่ต้องการพิสูจน์ว่าตัวเองมีดีพอ ไม่ว่าพวกเขาจะมีเงินมากเท่าไหร่ก็ไม่อาจเยียวยาบาดแผลแห่งความเจ็บปวดได้ มีเงินจำนวนมากแค่ไหนก็ไม่อาจเติมเต็มจิตใจผู้ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ นี่เป็นอีกครั้งที่มันขึ้นอยู่กับตัวคุณ จำเอาไว้ว่า โลกภายนอกคือภาพสะท้อนของโลกภายในของคุณ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณไม่ดีพอ พฤติกรรมของคุณก็จะเป็นไปตามความเชื่อนั้น จนกระทั่งคุณกลายเป็นคนที่ไม่ดีพอจริงๆ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าคุณเชื่อว่าตนเองสมบูรณ์พร้อมได้ดีพอ คุณก็จะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นความเชื่อนั้น และสร้างฐานะอันมั่งคั่งขึ้นมาได้ ทำไมนะหรือ เพราะความสมบูรณ์เป็นรากฐานที่กำหนดแนวทางการดำเนินชีวิตของคุณ และถ้าคุณกำจัดความโกรธ ความกลัว และความต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองออกจากแรงขับในการหาเงินนะคะ คุณย่อมสามารถนำตัวเองนั้นมุ่งเข้าสู่เป้าหมาย ความต้องการที่จะช่วยเหลือผู้อื่น และความสุขเข้ามาแทน ด้วยวิธีนี้คุณก็ไม่จำเป็นต้องกำจัดเงินทิ้งไปเพื่อให้ตัวเองมีความสุข การทำตรงกันข้ามกับพ่อแม่อาจไม่ใช่ปัญหาเสมอไป ตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณเป็นเด็กที่หัวรั้นนะคะ ก็มักจะเป็นกรณีที่คุณเป็นลูกคนที่สอง และพ่อแม่ของคุณนั้นก็มีพฤติกรรมการเงินที่ย่ำแย่ การที่คุณเป็นขั้วตรงข้ามกับพวกเขาก็อาจเป็นเรื่องที่เหมาะสม แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าพ่อแม่คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและคุณชอบต่อต้านพวกเขา คุณอาจจะประสบปัญหาทางการเงินอย่างร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ คุณก็ต้องเรียนรู้ว่าพฤติกรรมด้านการเงินของคุณเนี่ยมีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมของพ่อแม่ของคุณคนใดคนหนึ่งหรือเปล่านะคะ หรือว่าทั้งสองคนนั้นผสมกันนะคะอ่ะเราจะเข้าสู่การทำเวิร์กช็อปแล้วค่ะ ขั้นตอนสู่การเปลี่ยนแปลงในหัวข้อนี้นะคะ การตระหนักอ่าถึงตรงนี้นะคะ ให้ลองคิดถึงนิสัยและการใช้ชีวิตของพ่อแม่คุณ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเงินและความมั่งคั่ง เขียนใส่กระดาษว่าคุณมีส่วนคล้ายคลึงหรือตรงกันข้ามกับพวกเขาอย่างไร ข้อที่สองนะคะ ความเข้าใจ เขียนถึงผลกระทบที่ต้นแบบเหล่านั้นมีต่อชีวิตในด้านการเงินของคุณนะคะ ก็คือเขียนถึงผลกระทบที่พ่อกับแม่นะคะ พ่อกับแม่หรือว่าผู้ปกครองมีผลต่อชีวิตด้านการเงินของเราอย่างไรนะคะ แล้วข้อที่สามค่ะ การแยกแยะ คุณเห็นไหมว่าที่คุณเป็นแบบนี้เพราะสิ่งที่คุณได้รับมาเท่านั้น และมันไม่ใช่ตัวคุณ คุณเห็นไหมว่าคุณมีทางเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง การประกาศเจตจำนงนะคะสำหรับในหัวข้อนี้นะคะ ใน อี พี นี้ก็คือ วางมือทาบหัวใจและพูดว่า ชีวิตด้านการเงินของฉันในปัจจุบันเป็นของคนอื่น แต่ฉันเลือกวิถีทางของตัวเองได้ เอานิ้วชี้แตะที่ศีรษะของคุณและพูดว่า ฉันมีสมองเงินล้าน อีกครั้งนะคะ ประกาศเจตจำนง วางมือทาบหัวใจแล้วพูดว่า ชีวิตด้านการเงินของฉันในปัจจุบัน เป็นของคนอื่น แต่ฉันเลือกวิถีทางของตัวเองได้ เอานิ้วชี้แตะที่ศีรษะของคุณแล้วพูดว่า ฉันมีสมองเงินล้าน